มารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
เฮ้ยทำไมถึงนางอย่างเงี้ยอ่ะอาโบ
ฮะ
ซื้อกับข้าวมาเรียบร้อยยัง
โอ้โหซื้ออะไรละเตี่ยนี่หนูยังไม่ได้ไปตลาดเลย
อ้าวทำไมยังไม่ไปอีกอ่ะตั้งนานแล้ว
ก็ดูสิเนี่ยพี่หลุยซ่อมรถตั้งแต่เช้ายังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ไอ้ยาหลุยนี่ซื้อมาซ่อมหรือซื้อมาขับเนี่ย
โอ้เฮียเนี่ยรถฉันที่แรกยางมันรั่วไงแล้วก็จะเอาไปปะเอาเครื่องสตาร์ทไปติดอีกแล้วแล้วดูสิไฟหน้าก็ขาดอีกแล้วนี่เบรกเบรกไม่ได้เบรกไม่ได้นี่คันเร่งก็ค้างโอ้ยนี่เธอจะซ่อมมาไหนก่อนดีวะเนี่ย
ฮะ จะไปรู้อ่ะ
เอ้ยเอาไงดีเนี่ย
โอ้ทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ทำหลายอย่างอย่างเงี้ยโบราณเขาบอกว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้
เฮ้ยนี่ซ่อมรถนะไม่ใช่คั่วถั่ว
เหมือนเหมือนคำสุภาษิตไงกว่าถั่วจะสุกเฟืองก็หมก
ยาย เฮ้ย
ใช่หมายถึงว่าคนที่ตัดสินใจทำอะไรช้าลังเลทำอะไรไม่ทันการเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้
เออหรือไม่ก็กว่ากับข้าวจะมาไฟก็ไหม้เฮ้ยนี่ว่าติดเตาเอาไว้เอาหมวยกับข้าวก็เองไม่ไรตอนนี้ไฟไหม้แล้วไปดูแล้วไปดู
อ้าว
ยา
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต สบู่เบเนต ซี แอนด์ อี
มาสูดอากาศบ้างนะครับ ท่านนั่งดีๆนะครับ
อืม
นั่งดีๆนะครับ
ไอ้ฉันน่ะนั่งดีอยู่แล้วไอ้แกเนี่ยเข็นไม่ค่อยดี
เอ่อท่านครับ
นะ
เอ่อวันนี้ครบกำหนดที่รถจะต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ
เออแล้วก็ช่วยเช็คน้ำมันเกียร์ให้ด้วยกันแล้วกัน
เออว่าแต่คันเกียร์อยู่ตรงไหนอะครับ
อยู่นี่ไงนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
คันเกียร์นี้นะครับ
เออเออ
ท่านครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเพื่อเป็นการบำบัดให้สภาพจิตใจเราปลอดโปร่งเนี่ยเดี๋ยวท่านอ่านหนังสือสักหน่อยดีไหมครับ
ฮะ อะไร อืม เออดีเหมือนกัน
เอาเป็นพวก หนังสือเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำดูปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูนกดูนี่แอนไอแลลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ดูงิ้วดูละครเวทีเที่ยวตลาดน้ำชมธรรมะเรียนเต้นแล้วก็เรียนร้องเพลงนะครับ
เอาอะไรก็ได้ที่มันลงท้ายด้วยสวาทสวาทนะ นะ
ผมบอกชื่อหนังสือไปตั้งเยอะท่านเอาเกี่ยวกับสวัสดสวัสด
อ่า
เอ่อท่านสนใจจะเลี้ยงแมวสีสวัสดเหรอครับ
จะเอามาจับหนูหรือไงเล่า
อ้าว
เออไปเอาอะไรมาก็ได้
ครับครับขออนุญาตครับท่าน
พูดไม่คิด
ครับครับขออนุญาตครับ ครับผม ท่านครับ เออเมื่อกี้ท่านนั่งอยู่ตรงนี้เหรอครับ
ก็นั่งอยู่ตรงนี้สิจะไปไหนเราก็นั่งดมน้ำมันเหลืองตากระต่ายก้าตัวอยู่เนี่ย
เอ่อท่านนั่งอยู่ตรงนี้ท่านเห็นอะไรแวบๆหรือมีใครผ่านเข้ามาในนี้ไหมครับ
เนี่ยทำงานหนักแล้วเบลออย่างเงี้ยแหมสมองพักผ่อนมั่งจะมีใครที่ไหนเล่า
เออครับครับผมอาจจะเดินลื่นไปเองก็ได้ครับ
อ่า
ครับเดี๋ยวผมไปหาหนังสือมาให้นะครับ
ดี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 
ครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ท่านครับท่านได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
เสียงอะไรอะไม่เคยไม่ยินเลย
เออ แล้วเห็นใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ไหมครับ
ไม่มีเลย
เออแล้วถาดนี้ของท่านปะครับ
ไม่รู้ของใครเอ๊ะก็มาฉันถือมาที่ไหนล่ะเห็นไหมเล่าเอ๊ะนี่จะบ้าแล้วทำงานหนักไปแล้วมั้งเนี่ย
เออไม่เออสงสัยผมผมเบลอครับผม
เออ นั่นแหละนั่นแหละพักผ่อนให้มากๆหน่อยนะ
ครับผม ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมไปหาหนังสือมาให้นะครับ
เออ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 
ครับครับ เดี๋ยวครับ ท่านท่านกำลังจะทำอะไรครับ
จะดูเกียร์มันอยู่กับที่จะได้ไปขยับ
โอ้โหท่านครับนี่ท่านอย่าเผลอลุกไปไหนนะครับเดี๋ยวเกิดหกล้มขึ้นมานี่เป็นอัมพวาเลยนะครับ
เอาเอามาเอามาพาดเอามาพาดโอ
ครับผมเป็น้อัมพาตแต่ว่าต้องเอาไปกายภาพบำบัดที่อัมพวานะครับ
ย เออก็เล่นไป เล่นไปเล่นเออเล่นไปเล่นไป
ท่านอยู่นี่นะครับครับ เดี๋ยวไปหาหนังสือมาให้นะครับ
เออเออเออ
ครับครับ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ท่านท่านโอ้เดี๋ยวโอ้ท่านครับท่านโอ้ท่านเห็นใครไหมครับใครไม่รู้ครับเออมาจกก้นผมครับท่านครับ
อะไรอะไม่เห็นใครไม่เห็นมีใครเลยว่าแหเนี่ย
ไม่มีใครเลยเหรอครับ
เนี่ยทำงานหนักแล้วก็เบอร์ใหญ่ละเบอร์ใหญ่ละ
เออเดี๋ยว ท่านครับ
ฮะ
มือท่านทำท่าอะไรนะครับ
อ๋อจะยิงปืนเป้าเป้า
ยิงปืนเดี๋ยวแล้วท่านมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับ
ก็แกนะอุ้มฉันมาตั้งตรงนี้เนี่ยคิดนี่บุษเห็นแม่ทำเองก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
นี่ผมอุ้มคุณท่านมานี่เหรอครับ
อ้า
เออเออ
สมองนะเป็นอะไรไปแล้วทำงานหนักเกินไปใช่ไหม
ครับครับท่านครับเออผมคงเบอร์นะครับท่านไปนั่งที่รถดีกว่านะครับ
เออ
เออ โอ้โอ้โอ้โหท่าน เดินไม่ได้จริงๆด้วยครับ
ก็บอกว่าเดินไม่ได้เดินไม่ได้
โอ้ยค่อยๆลุกครับ
โอ้โห
อ่าคุณพ่อครับเป็นไงบ้างครับบุรุษพยาบาลพาคุณพ่อไปกายภาพบำบัดอาการเป็นไงบ้างครับคุณพ่อ
โอ้ โอ้ยให้พ่อตายสลิงลงมาจากสี่ชั้นแน่ตีลังกาหกกระเมนลงมาด้วยโอ้ยนี่รู้สึกว่าขาจะเริ่มขยับได้นิดๆแล้ว
มีไต่สลิงตีลังกาด้วย
ใช่
โอ้โหนี่คนนี้ก็พ่อเป็นจาพนมเหรอครับเนี่ย
คงคิดงั้นแหละ
แล้วเป็นไงฮะอาการขยับเขยื้อนได้บ้างไหม
ขาขาก็ขยับได้นิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ย
แต่ยังเดินไม่ได้นะพ่อเนาะ
ยังเดินไม่ได้โอ้ยต้องนั่งรถตลอด
ดีแล้วพ่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คุณบุรุษพยาบาลเขาดูแลให้
อืม
อ้าวแล้วแล้วเป็นอะไรอาการท่าทางแหมเหมือนไส้เดือนถูกน้ำร้อนเลยอะคะ
ไอ้ที่จกเนี่ยคงกินขนมปังสังขยาเข้าไปแหละ
เป็นไงบ้างครับเนี่ยอาการ
ก็ ครับผมก็พอดีผมไปหาหนังสือให้กับคุณท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้มือดีที่ไหนครับมันเข้ามาป้วนเปี้ยนในบ้านทั้งทั้งถีบทั้งตบและไอ้ดอกสุดท้ายนี่จกก้นผมนะครับ
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงบ้านเราก็มีกันอยู่แค่นี้ไม่มีเด็กที่ไหนเข้ามาได้หรอกครับรั้วรอบขอบชิดขนาดนี้
ก็นั่นสิครับแต่แต่ผมยังจุกอยู่เลย
ใช่
ไม่เป็นไรครับคุณไม่ต้องตกอกตกใจเลยนะฮะบ้านนี้ไม่มีขโมยไม่มีใครแปลกหน้าเข้ามาแน่นอนผมรับรองได้เพราะว่าบ้านนี้มีความรักการรักษาความปลอดภัยสูงมากโดยเฉพาะผมเนี่ยแอบเอากล้องวงจรปิดมาติดเอาไว้
นะครับ
เห็นไหมล่ะ
ไม่มีใครเห็นแล้วครับ
เห็นไหมลูกฉันกลัวว่าแกจะแกล้งฉันก็เลยติดกล้องเอาไว้
เดี๋ยวมาเช็คกันในกล้องได้เลยนะครับอืม ดูในกล้องนี้ฮะอ่านี่ฮะ
เออ
โอ้โห
ที่รักคะ เออ
ซ่อนไว้ตรงไหนทำไมเรามองไม่เห็นน่ะ
คุณซ่อนกล้องไว้
ครับ
ซ่อนตรงไหนคะ
ก็ซ่อนไว้ตรงตู้นี่ไงฮะ
กล้องอันไหนอะ
ตอนนี้ครับ
อุ้ยตายทำไมมองไม่เห็นเลยเนาะโอ้คุณซ่อนยังไงคะ
เวลามาซ่อนเราก็เอาแอบไว้เอาเอาแอบไว้ในนี้
แอบยังไงคะ
ครับ
นะมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาเดินมาเดินมาไม่มีใครเราก็วางป๊าบ
อ๋อ เออ เออ ฟัง
เอาหมีมาปิดไว้ปั๊บแค่นี้ก็ไม่มี
ครับ
เออ
ใครเห็นแล้ว
นี่น่า
วายไหนอุ้ยตายแล้วดูสิฉันมองไม่เห็นกล้องเลยอุ้ยตายคุณเอากล้องไว้ไหนเนี่ย
ฮะ ฮะ เอ้า
แหมกล้องอันเบลเลอร์เบเตอร์โถมาวางแบบนี้
เอ้าถ้าคนในบ้านเนี่ยจะเห็นแต่คนนอกอะเขาไม่รู้เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเช็คให้เดี๋ยวผมเช็คให้เมื่อกี้โดนอะไรโดนถีบโดนตบโดนตี
ตบ ครับผม
เดี๋ยวมาเช็คดูในกล้องนี้ได้เลยแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะเพลย์ภาพให้อืมมันอาจจะรุ่นเก่าสักนิดนึง อ่า เฮ้ย เฮ้ย
อะอะไร
คุณพ่อ
ฮะ
นี่คุณพ่อแอบเปลี่ยนเอาหนังโป๊มาใส่ไว้ในนี้แหละครับเนี่ย
หนัง หนังโป๊ที่ไหนเราสารคดีญี่ปุ่นแม่แม่ดอกซากุระยั่วสวัสด
เว้ย โอ้ไม่ใช่แล้วอันนี้เทปเก่ากอเดี๋ยวกอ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 แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บ
ครับ
เฮ้ย นี่ คุณพ่อคุณพ่อไปแกล้งคุณออสเขาเหรอเนี่ย
อ้าว
นี่คุณพ่อไปตบไปถีบไปทำอะไรเขาเนี่ย นี่หลักฐานมันบอกเนี่ยนี่นี่คุณพ่อเดินได้เหรอครับเนี่ยคุณพ่อขยับตัวได้ คุณพ่อทำอะไรด้วยตัวเองได้แล้วคุณพ่อมาโกหกผมทำไมว่าคุณพ่อเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินไม่ได้
เอา เอา เอาแล้วเชียวลูกตะละปีพ่อกำลังป่วยหาว่าพ่อแกล้งป่วย
นี่คุณก็ ช่างพ่อคุณเถอะค่ะแกก็
พ่อเธอสิ
แกเป็นแบบนี้คุณก็รู้ว่าแกชอบเรียกร้องความสนใจจากคุณนะ
แต่คุณพ่อทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับเดินได้ทำอะไรได้เองเนี่ยผมก็จ้างมาเสียเงินเสียทองสิครับพ่อ
นี่ สรุปว่า
ลูกไม่เข้าใจ
คุณบัญชานี่คุณแกล้งผมเหรอครับ งั้นผมจะไม่ทำกายภาพบำบัดให้คุณแล้วผมขอลาออกครับคุณจะไปไหน
อะไรครับคุณพ่อคุณพ่อทำอะไรเขาอะ
อย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนี่ถ้าฉันอยู่คนเดียวนะฉันเหงานะฉันวังเวงนะนี่แกอยู่กับฉันนะนะ
ครับ
ฉันจะเรียกโคโยตี้สองอัน
โคโยตี้เขาเรียกเป็นตัวเขาไม่เรียกเป็นอันครับ
เออสองตัวนะนะเอออยู่กับฉันนะนะนั่ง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 
ให้อยู่ แล้วไม่แกล้งผมเลยนะครับ
จะมาแกล้งทำไมเล่าแหม
คุณพ่อจะทำอะไรเนี่ย
ก็จะพาเขากลับไง
โอ้ โอ้โหนี่ไหนบอกจะไม่แกล้งไงครับ
ก็แกล้งไงก็ทักทำไมเราไม่น่าทักเลยเอ้
พากันไปเดินเล่นพากันไปเดินเล่นเอาโอ้
ย โอ้ อะไร
นี่คุณออสครับคุณมาเข็นพ่อผมดีกว่าไหมครับ
ครับครับผมก็ว่างั้นแหละครับ เออคุณบัญชานั่งนะครับ
เออเออ
นั่งครับ
เข็นดีๆนะครับ
แต่แต่แต่
อ้าว
แต่
โอ้โห
คุณบัญชา
เดินไปได้จะจ้างนั่งรถเข็นมาทำไมโอ้ยคุณพ่อนี่จริงๆเลย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณผมขอเช็คให้ละเอียดหน่อยไม่ได้อยู่บ้านตั้งหลายวัน
อืม อืม
เฮ้ยคุณ
อะไร
มียามเข้ามาในบ้านเราด้วยเหรอครับเนี่ย
มีเข้ามาบ้างเหมือนกันค่ะเออวันนั้นเครื่องซักผ้ามันเสียดิฉันเลยวานให้เข้ามาดูมอเตอร์มันหน่อยอะค่ะ
อ๋อยามมาซ่อมเครื่องซักผ้า
ครับ ค่ะคือยามที่นี่เก่งเขาก็สารพัดช่างอะค่ะ
เหรอฮะอืม เอ๊ะมันถือกระบองเข้ามาทำไมอะครับเนี่ย
อ่ะอ่ะอ๋อ วันนั้นงูเข้าบ้านค่ะแล้วมันหนีเข้าไปใต้เครื่องซักผ้านะคะเขาคงเอากระบองมาตีงูอะค่ะ
อืมไอ้คุณทำไมเสื้อผ้ายามมันหลุดลุ่ยขนาดนั้นล่ะครับ
อ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเห็นใส่แต่กางเกงในตัวเดียว
อ๋อคือวันนั้นงูเข้าบ้านงูมันตัวใหญ่มากเขาคงปั้มปั้มฟัดกับงูอะค่ะ
งูกัดเสื้อผ้ายามขาดหมด
โอ้งูตัวใหญ่มากเลยนะคะคุณ
เอาแล้วคุณลงไปปั้มอะไรกับมันล่ะครับน่ะ
อ๋ออ๋อยามเขาให้ดิฉันช่วยจับหัวงูให้หน่อยอะค่ะมันจะฉกเขา
อ๋อเหรอครับคุณให้ตังค์มันด้วยเหรอเนี่ย
เออ แหมก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเขาอุตส่าห์มาช่วยจับงูให้นะคะคุณอย่าลืมนะว่าหลังบ้านเราเป็นป่านะคะ
อ่าครับสบายใจอย่างนี้ก็สบายใจ
ค่ะ โอ้คุณค่ะ
คือผมชีวิตไม่ต้องมาคิดอะไรมากมาย
ไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ
ครับครับผมครับผม
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ๊ะทำไมบ้านช่องมันเงียบอย่างนี้ล่ะคะคุณ
เอ๊ะ แล้วลูกสาวเราตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างอะเนี่ยฮะที่มันผัวมันตายแล้วมันอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน นวล
อ้าวอะไรของมัน
นวล นวลมีอะไร มีอะไรแกก็บอกฉันสินวลมีอะไร แกก็รีบพูดมาสิฉันใจไม่ดีนะมีอะไร โธ่นวลเอ้ยแล้วมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยนวล
นี่คุณใจเย็นๆก่อนคนมันคงตกอกตกใจอะไรมาแหละคุณไปรีบให้มันเล่าให้มันเล่าอย่างนี้มันก็จะนึกอะไรออกแล้ว
ฉันอยากรู้
ต้องค่อยๆพูดค่อยๆคุยถามมันดีๆเดี๋ยวผมถามให้ไม่กี่คำเดี๋ยวมันก็ตอบ
เออ
นวล เป็นอะไร เป็นอะไรนวล
เออ คุณ กังค่ะ
เห็นไหมแค่นี้ก็คุยกันรู้เรื่องแล้ว
คุณคุณ
ทำไม
คุณกังกินยา
กั้งลูกสาวฉันเป็นอะไร
ฆ่าตัวตายค่ะ
กั้งลูกสาวฉันอะ
กินยาฆ่าตัวตาย
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกคุณตกอกตกใจไปได้ลูกสาวเรากินยาฆ่าตัวตาย
อ๋อแล้วไป
เย้ กับกับพูดว่าอะไรนะ
คุณกังกินยาฆ่าตัวตายค่ะ
ลูกสาวฉันกินยาฆ่าตัวตายแล้วตอนนี้ลูกสาวฉันอยู่ที่ไหน
คุณกัง
อยู่ที่ไหนคุณกั้งกั้งลูกพ่อ
แม่
เฮ้ย
พ่อ
เฮ้ยโอ้ยตายแล้วไอ้กั้งเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
มานี่เร็วๆมานั่งก่อนลูกมานั่งก่อนลูก
เอา
นี่เป็นไงบ้างลูกบอกแม่สิเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
นี่น้องอมาบอกว่าลูกกินยาเข้าไปเหรอลูก
เฮ้ย
แล้วจะได้ไหมปวดท้องไหมปวดท้องไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตกลงลูกเราเป็นอะไร เฮ้ย
เป็นยังไงคุณลูก
ฉันว่าพาไปโรงพยาบาลเลยดีกว่า
ไม่ทันแล้วไปโรงพยาบาลไม่ทันเขาบอกว่าคนที่กินยาฆ่าตัวตายเข้าไปเขาบอกให้จกจกคอล้วงคอให้อาเจียนออกมา
เอาคุณก็ล้วงสิ
อ่ะลูกมาจับลูกจับหัวลูกจับหัวลูกอาปากอาปากลูก
อาปากลูก อาปากอาปาก อาปากอา
อาปากอ่ะ
เออ นี่จะล้วงไปทั้งมือเลยอะเอานิ้วเดียวก็พอ
เขาเขายังไงนิ้วเดียวอุ้ยนิ้วเดียวไม่ได้หรอกนี่นี่เขาบอกว่าคนที่จะแบบว่าจะให้อ้วนนะต้องลูบหลังให้อาเจียน
เออรูปหลังรูปหลัง
อ่ะลูบหลังให้อาเจียนอ่ะเป็นไงลูกเป็นไงลูก
รูปหลังรูปหลังรูปหลัง เป็นไงเป็นไง
เป็นไงบ้าง จะอ้วกหรือยังยังยังรู้สึกคลื่นไส้หรือยังยังเลยอ้วกไหมอ้วกไหมเออไม่ไม่อ้วก
อ้วกไหมอ้วกไหม รู้สึกขึ้นใจยัง อ้วกไหม ไม่อ้วกไหมอ้วกไหม
เอ้ยคุณทำไมฉันรู้สึกคลื่นไส้อยากจะอ้วกก็ไม่รู้อ่ะเออนี่จะจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย
เหรอเหรอ คุณก็กินเข้าไปเหรอ
ฉันไม่ได้กินหรอก
ฮะ
อ่ะแล้วคุณมาล่อทำไมล่ะ
โอ้ย
รูปหลังลูกสี
รูปหลังเนี่ยนะ
รูปหลังลูก
โอ้โหถ้ายาเยอะขนาดเนี้ยไม่ไหวหรอกมันคงไม่อยู่หรอก
แล้วจะทำไงอ่ะ
เอางี้คุณคุณคุณหลบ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 เฮ้ยในด่วนมานี่สิ ไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วเองอะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดวันดีเลยใช้ได้เอา
เป็นไงบ้างลูก
ได้ผลว่าให้ได้ผลอ้วกอะไรออกไปเยอะๆลูกยามันจะได้ออกยาพิษจะได้ออก
นี่ลูกกินเข้าไปเยอะไหม
ว้าย
เอา
อะไรเนี่ยคุณพ่อคุณแม่
ก็นางนวลมาบอกว่าลูกกินยาฆ่าตัวตาย
จะบ้าเหรอคะกั้งไม่ได้กินยาฆ่าตัวตาย
อ่ะแล้วลูกเป็นอะไรอ่ะ
หนูปวดท้องอ่ะหนูรู้สึกว่าหนูเวียนหัวหนูหิว
หิวข้าว
หนูหนูตรอมใจอ่ะคุณภูสามีหนูตายหนูก็กินอะไรไม่ลงที่เชื่อไหมหนูไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
โถ่เอ้ย
อ๋อแล้วลูกกินอะไรอะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
เราก็นึกว่าเป็นอะไรปะโถเอ้ย
ไม่ก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวไงคุณมันก็เลยปวดท้องได้ นี่ไม่เอานะลูกอย่ามาคิดมากเลยนะนี่แกจะเสียใจทำไมฮะผัวแกตายก็ดีแล้วไงฮะแกก็จะได้เงินประกันไงที่แกทำไว้อะตั้งสิบล้านนะลูก
ไม่เอาอะคุณแม่ชีวิตก้างอะชีวิตจ้าไม่เคยอยากได้เงินชีวิตก้างอยากได้แต่สามีอยากได้ผัวคุณแม่ได้ยินไหมก้างอยากได้ผัวอยากได้ผัวอยากได้ผัว
ไอ้พวกผัวผัวเนี่ยนะฉันบอกให้นะมันก็เหมือนพวกเสื้อผ้านั่นแหละลูก เก่าไปขาดไปถึงเวลาเราก็เปลี่ยนใหม่สิ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าแกมีเงินซื้อของกินให้มันเท่าไหร่ผัวแกก็จะมาหาแกแบบไม่ขาดสายเพราะฉะนั้นแกอย่าลืมมีทองท่วมหัวไม่ต้องมีผัวก็ได้ <laughs> นี่นะและที่สำคัญเนี่ยนะไอ้พวกผู้ชายหน้าโง่ไอ้บรรดาผัวหน้าโง่แกทั้งหลายเนี่ยนะแกไม่ต้องอะไรหรอกถ้าแกมีเงินเยอะๆแกก็ใช้เงินเนี่ย ฟาดหัวมันก็แค่นั้นเองใช่ไหมคุณเนาะ
เหรอ นี่คุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
เอ้าจริงสิคะคุณ
ไปยุลูกอย่างนั้นได้ยังไงอะฮะเอ้คุณนี่ทำไม่ดีทำไม่ถูกซะแล้วนะ
ไม่ถูกอะไรนี่เอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะโทรหาบริษัทประกันชีวิตที่ฉันทำไว้ให้แก นี่ฉันทำไว้วงเงินตั้งสิบล้านบาทและผู้ที่รับผลประโยชน์ก็คือแก
โทรหาบริษัทประกันเจ้โอ้จะได้ผัวเป็นคนขายประกัน
เฮ้ย
ให้เขามาเอาเงินมาให้เงินประกัน ฮาไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหล บริษัทประกันเหรอคะใช่ค่ะบังเอิญว่าลูกเขยดิฉันเนี่ยตายแล้วใช่ค่ะดิฉันทำเงินประกันไว้สิบล้านบาทลูกสาวดิฉันเป็นผู้รับผลประโยชน์ค่ะดิฉันต้องการเคลมประกันเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้เลยนะคะแค่นี้นะ
ไม่รู้จะรีบร้อนเอาไปถึง
สวัสดีครับผมพิสูจน์ครับมาจากบริษัทประกันชีวิตมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาจากบริษัทประกันชีวิต
ครับผม
เอาเพิ่งวางสายเมื่อกี้ทำไมมาเร็วจังอะ
อ๋อบริษัทผมตั้งอยู่หน้าบ้านคุณเนี่ยครับ
ฮะ